สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางพาวค่ะ อยากชวนพี่เฟย์พี่ป้านมาทำขนมหยกมณีที่บ้านหนูค่ะ หนูช่วยคุณแม่ทำเป็นประจำเลยค่ะ หนูชอบทำขนมไทยมากๆ เพราะที่สำคัญสนุกมากเลย พี่ๆต้องมาให้ได้เลยนะคะ
น้องปั้นดูบ้านเลขที่ใช่ไหม
529/30โหพี่เฟย์ตรงเป๊ะเลยค่ะ
โหดีไหมคะ
แสดงว่านี่ต้องใช่บ้านนี้แน่ๆเลย
ดีเลยค่ะถ้างั้นเราเข้าไปกันดีกว่า
เฮ้ยพี่เฟย์ปีนไม่ได้
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวเขาหาว่าเป็นขโมยนะถูกยิงปิ้ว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 เลยนะ
โอ้น้องปั้นก็พี่เฟย์กะจะเข้าไปเซอร์ไพรส์น้องๆเขาซะหน่อยอะค่ะ
แหมหนูก็ว่าเรากดกิ่งหน้าบ้านเรียกให้น้องเขาออกมาเปิดประตูให้เราดีกว่าไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะน้องปั้น ถ้างั้นในระหว่างรอน้องๆเรามาสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านกันก่อนดีกว่านี้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
รายการขนมไทยอะไรเอ่ยจะมาทำขนมหยกมณีกันที่บ้านของน้องพราวค่ะ
นี่น้องพราวเขาต้องดีใจมากๆแน่ๆเลยนะคะที่เรามาตามจดหมายที่เขาเขียนมา แต่ว่า คือทำไมยังไม่มีใครออกมาเปิดประตูให้เราเลยคะพี่เฟย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เฟย์พี่ป้านมาได้ยังไงคะเนี่ย
ก็มาตามจดหมายที่น้องๆส่งเข้ามายังไงล่ะคะ
น่าค่ะ เพื่อนหนูนะคะชื่อน้องไม้ค่ะ
โอ้โห
งั้นเดี๋ยวพี่เฟย์พี่ป้านเข้ามาข้างในก่อนดีไหมคะ
เหมือนดีค่ะ
ดีค่ะ
เข้ามาเลยค่ะ
นี่เมื่อกี้เนี่ยถ้าหนูมาช้ากว่านี้อีกนิดนึง
มาเลยค่ะ
พี่เฟย์จะปีนแล้วนะ
พี่เฟย์เขาจะปีนแล้วนะ
ปีนเข้าไปเลยไม่รอแล้ว
เดี๋ยววันนี้หนูจะทำขนมไทยโชว์พี่เฟย์พี่ป้านด้วยนะคะ
โอ้โห นี่เลยค่ะอย่างนี้นี่ทำขนมหยกมณีเป็น ต้องสอนพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ยินไปเลยค่ะ อ้าคุณแม่
ใครมาลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะพี่เฟย์พี่ป้านนะคะมาตามจดหมายหนูด้วย
เอาเหรอบุกมาถึงบ้านแม่ทั้งทีเดี๋ยวมาหาขนมอร่อยอร่อยทานกัน เชิญเลยค่ะ
ได้
เข้าบ้านเลยค่ะ
ค่ะ
อ้าวเข้ามาเลยลูกเข้ามาเลยเด็ก
ได้
ค่ะ
ๆมานั่งรอกันอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ไปเอาขนมมาให้ทานนะคะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปช่วยได้นะคะ
ค่ะ หนูไปด้วย
ค่ะเลยมาเลย
เดี๋ยวพวกเรานั่งรอนะคะ
อยากรู้จังว่าหน้าตาของขนมหยกมณีเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าต้องสีเขียวเชื่อไหมคะเพราะเป็นหยก
ใช่ค่ะ ใช่สีเขียวมาแล้ว
นี่ค่ะพี่เฟย์พี่ป้านี่น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยระวังนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขนมมาแล้วค่ะ
ระวังนะ
ขนมหยกมณีนะคะ
ค่ะ
โอ้
เด็กๆลองชิมกันดูค่ะ
อ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวลองชิมกันเลยดีกว่าไหมคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ช้อนด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันหอมของกลิ่นใบเตยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชิมเข้าไปมันจะมีแบบว่าเม็ดสาคูอยู่ข้างในแล้วมันนิ่มๆ นุ่มๆ
ขนมหยกมณีทำยากไหมคะ เพราะว่าพวกเราสองคนอยากทำเป็นบ้างอะค่ะ
ทำไม่ยากเลยค่ะคุณแม่สอนน้องพาวแป๊บเดียวน้องพาวก็ทำได้แล้วเดี๋ยวอย่างนี้เรามาทำกันให้น้องพาวกับน้องไมค์สอนนะคะ
น้องพาวคะแล้วอย่างแรกเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์และส่วนผสมของที่จะมาทำขนมหยกมณีค่ะ
อย่างแรกนี่คือต้องมีน้ำตาลแล้วก็ใบเตย
ที่พูดมานี่พอจะถูกบ้างไหมคะ
ค่ะถูกได้ค่ะ
แล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ
ก็จะมีน้ำค่ะ
น้ำเปล่าเหรอ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันเตรียมเลยแล้วกันนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะ จะได้รู้ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ
ไป
สาคู น้ำตาล
ใบเตย
ใบเตย
หยกมณีเป็นชื่อของขนมไทยโบราณคำว่าหยกหมายถึงหินสีเขียวที่งดงามและมีค่า ซึ่งชาวจีนเชื่อกันว่าหยกเป็นสัญลักษณ์แห่งคุณธรรม 5 ประการนะครับ ก็คือใจบุญ สมถะ กล้าหาญยุติธรรม และมีสติปัญญา รวมกับคำว่าอัญมณี ซึ่งถือว่าเป็นของอันล้ำค่า เหมือนกับลักษณะของขนมชนิดนี้ ที่งดงามดั่งหยกมณีสีเขียวสดใสเลยล่ะครับ ในปัจจุบันมีการดัดแปลงเพิ่มสีสันลงในขนมอย่างสีแดงจากบีทรูท เราก็จะเรียกว่าขนมทับทิมมณีครับ
อ้าวไป
ไปกันเลย นี่สาคู
เดี๋ยวหนูช่วยน้ำตาลก็ได้ เดี๋ยวระวังน้ำนะคะพี่เพ
ส่วนผสมครบไหมคะน้องพาว
ครบแล้วค่ะ
ไหนมีอะไรบ้างนะ
ก็จะมีน้ำปลา
หนึ่ง
น้ำเปล่า
น้ำใบเตย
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 แล้วก็จะมีสาคูนะคะเม็ดนะ
อ๋อมีอะไรอีกบ้างคะน้องไม้
มีน้ำตาล มีมะพร้าวแล้วก็มีบีทรูท
มีน้ำตาล บีทรูท
บีทรูทนี่เอามาทำเป็นสีด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะวันนี้มีแถมให้นะแถมเป็นเขาเรียกว่าทับทิมมณี
ทับทิมมณี
จะเป็นสีชมพูเราก็ใช้บีทรูทนี่แหละมาทำผสมสีค่ะ
ขั้นตอนแรกนี่คือมีอะไรบ้างคะเพราะว่าส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราแช่เม็ดสาคูไว้ก่อนนะคะครึ่งชั่วโมงแล้วระหว่างนี้เราก็ทำอย่างอื่นเตรียมรอไว้ช่วยกันคั้นบีทรูทแล้วก็
ค่ะ
ขูดมะพร้าวนะคะ
ขูดมะพร้าว
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มแช่เม็ดสาคูกันเลยนะคะ
ค่ะเอาเลยตวงเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขยับไหมคะจะได้สะดวก
สาคูหนึ่งก็น้ำหนึ่งนะคะ
โอ้
สาคู
มาทำมุมนี้บ้างก็ได้ลูก
แดดร้อนนิดนึงนะคะ
นี่ใกล้เต็มแล้ว
เรียบร้อยได้แล้วค่ะเทลงมาเลย
เทลงมาเลยเหรอคะ
เทแล้วนะ
ค่ะเทลงมา
เทแล้วนะ
อุ้ย
ตอนนี้ตักน้ำหนึ่งถ้วยแต่ว่าอันนี้เราใช้แบบครึ่งนะคะก็เลยตักสองครั้ง
ได้
อ่ะตักเพิ่มไหมมันยังไม่เต็ม
ตักให้พอดีพอดีนะคะตักให้พอดี
อุ้ยตายแล้วไม่เป็น
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สองถ้วย
น้ำหนึ่งนะคะแล้วก็สาคูหนึ่งก็รอไว้นะคะครึ่งชั่วโมงตอนนี้เรามาทำบีทรูทกับมะพร้าวกัน
คะ
ขูดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
โอ้โห
อ๋อ
เทลงไปรวมเลยหรือเปล่า
เอาละคั้นเลยคั้นเลย
อย่างนี้นี่เราสามารถไม่แช่น้ำแล้วเอามาขูดได้ไหมมันจะได้นิ่ม
อ๋อไม่มันก็ไม่นิ่มอะค่ะเนื้อผลไม้มันแข็งอยู่แล้ว
นี่เยอะแยะเลย
ขอใส่น้ำนิดนึง จะได้ช่วย โอเคสวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
โอ้
สีธรรมชาติ
สีสวยจัง
อ่ะจับให้พี่ไปหน่อย
หมุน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 บีบ
เหมือนหัวใจ คุณแม่คะถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนขอไปล้างมือก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
แม่ชิงหนีแล้วนะ
ไปดีกว่า
ไปเลยต้องกลับมาช่วยด้วยนะคะเนี่ย
บายค่ะ
<laughs> ใกล้หมดแรงแล้วเดี๋ยว
เอาไป
ไหนดูของน้องพาหน่อยสิคะ
เหลืออีกเยอะเลย
ทำไมของน้องพาวทำไมมันไม่บาง
มาแล้วค่ะ
มาช่วยขูดหน่อยค่ะ
มาค่ะ
แต่มันมีมะพร้าวแค่สองลูก
<laughs>
มาเร็วมาช่วยกัน
เสร็จแล้วแหละ
เสร็จแล้วมั้ง
เย่
เดี๋ยวเรามาเตรียม
ปวดไหม
ทำสาคูกันได้เลยค่ะ
สาคูได้แล้วเหรอคะ
ได้ค่ะได้นะมันก็อืดแล้ว
โอ้ตอนนี้สาคูพี่เฟย์เป็นอย่างนี้นะคะ
ไหน
ค่ะ
เรามาดูสาคูของเราดีกว่าโอ้
เสร็จแล้วก็ไปกวนเลยค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะในครัวกันเลยแล้วกันนะคะไปต้มน้ำเดือดก่อน
ค่ะ อ้าว
สาคู
ทางนี้เลยค่ะ
ขึ้นห้องนอนเลยใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ถือเข้ามา แล้วก็มากวนขนมกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เราจะทำสีอะไรก่อนดีคะ
สีเขียวมันก็ได้ค่ะขนมหยกมณี
สีเขียวค่ะ
ก็ระวังระวังนิดหน่อยนะคะมันมีความร้อน
โอ้
ตอนนี้เราก็ใส่น้ำก่อน
ได้น้ำ
ตอนนี้น้ำต้องเดือดหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวเราจะหรี่ไฟ
ค่ะกลางๆใช่ไหมคะไม่ต้องแรง
ค่ะไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวกระทะไหม้นะคะมันจะละ
น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ
ค่ะ มันเป็นอะไรนะ
ปิดเลยเหรอคะ
มัน
อ่า
เดือดแล้ว
มันเดือดมากใช่ไหมคะปิดไปแล้วไม่เป็นไรใส่ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเปิดใหม่ก็ได้เด็กๆจะได้ไม่โดนความร้อนมากเกินไป ใส่ลงไปเลย
ต้อง ตักใช่ไหมคะ
ค่ะ น้องพาวเขี่ยลงมา
วิธีการ สังเกตน้องพราวรู้ไหมว่าต้องสังเกตยังไง
สังเกตยังไงคะ
ก็เป็นสาคูน่าจะใสค่ะ
มันจะใสขึ้นเอาละคน
หุยหุย
คนไปทางเดียวกันคนด้านไหนก็ได้นะคะให้เป็นทางเดียวกัน
อย่าลืมกวนตรงกลางด้วยนะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็
มันเหนียวมากขึ้นด้วยค่ะ
กลัวว่าน้ำมันจะเยอะเกินใช่ไหมเราก็เติมไอ้นี่ลงไป
อ๋อสามารถเติมน้ำใบเตย้ได้
โอ
ได้เลย
ด้วย กลิ่นมันหอมนะ
หอม
อุ๊ยจับไม่ได้เลย
ค่อยๆเติม
สลับกันคนดีกันนะ
ได้ อ๋อแบบนี้นี่ดูสิคะมันจะเริ่มเหนียวขึ้น
มันจะเริ่มเกาะตัวเป็นก้อนๆแล้วนะคะ อย่างนี้นี่เริ่มได้แล้วใช่ไหมคะมันเริ่มใสแล้ว
ค่ะ ใส่แล้วได้แล้วล่ะ
ใส่แล้วสวยมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ใส่น้ำตาลน้องไม้ใส่น้ำตาล
ดับไฟ
ใส่เลย
ใส่เลยแต่เราชิมได้นะคะสมมุติว่าน้องๆทำกันที่บ้านใช่ไหมคะเราชอบหวานแค่ไหนเราพอกวนขนมใกล้สุกแล้วเราก็ชิมนิดนึง
รู้สึกมันจะนิ่มมากขึ้นนะคะ
แต่ก่อนชิมนี่ต้องเป่าด้วย
ใช่ใช่ใช่ร้อนมาก
ไม่งั้นเดี๋ยวปากพอง
ตอนนี้เราก็กวนให้แห้งเป็นอันดับสุดท้ายก็เสร็จเลยเรียบร้อย
ต้องแห้งเพื่อจะเอามาปั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ก็เริ่มเหนียวขึ้นแล้วนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปพักขนมให้เย็นก่อนเราถึงจะนำมาปั้นนะคะ
มันเหนียวแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะคะเทใส่ถาดได้เลยค่ะ
ค่ะ
ต้องระวังนิดนึงมันร้อน
ร้อนค่ะน้องมันค่ะ
น้องพาวช่วยเขี่ยลงมาลูก
โอ้เหนียวมากเลยค่ะ มาช่วยกันเขียนเล็บค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
กลิ่นใบเตย
ต่อไปสีของบีทรูท
บีทรูทตอนแรกหนูอ่านว่าบีทรูทนะคะ
หรือว่าชื่อขนม
ต้มน้ำเหมือนเดิมตักน้ำระวังนะกระทะเริ่มร้อนแล้วใส่เลยใส่เลยลูก
กี่แก้วดีคะ
แต่เดี๋ยว
โอ้ เป็น
อ้าวน้ำเริ่มเดือดแล้วใส่เลย
ค่อยๆนะคะ
เราจะต้องดูการเปลี่ยนแปลงของมัน
เพราะว่าเรากลัวจะแดงเกินไปลองทดลองดู
โอ้โห
โอ้โหย
สวยมากเลยค่ะพี่ปั้น
พี่เฟย์คะน้องปั้นเห็นทั้งขนมหยกมณีแล้วก็
ค่ะ
ทับทิมมณี
ทับทิมมณีแล้วเนี่ยน้องปั้นนึกถึงกลอนกลอนหนึ่งพี่เฟย์จำได้ไหมคะ
อ่ะนี่ค่ะอ๋อจำได้ค่ะน้องปั้นที่มันขึ้นต้นว่าเพชรน้ำดีมณีแดง
เขียวใสแสงมรกตเหลืองใสสดบุษราคำ
แดงแก่กำก็
เมนเอก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็สีหมอกเมฆ นิลการ
มุกดาหารหมอกมัวแดงสลัวเพทาย
สังวานสายไพฑูรย์
โอ้ย
โห คุณแม่คะแล้วนี้เนี่ยเราสามารถทำสีขนมให้เป็นอย่างกรณีได้ไหมคะ
ได้ค่ะอยากจะทำเป็นสีอะไรก็ได้เราก็เอามา
อย่างนี้นี่ได้แล้วใช่ไหมคะ
โอ้เรียบร้อยสวยงามน่ารับประทานมากเทใส่ถาดเลยลูก
เชิญเลยค่ะ
ขอใช้สองผ้าเลยแล้วกันนะ
ได้หนักมากอันนี้หนัก
เดี๋ยวมาช่วยเท
อ่ะ
เร็วเร็วเร็วเขี่ยเลยเร็วเร็ว
ไม้เขี่ยลงมาแล้วด้วยลูก เอามาเดี๋ยวนะ
เรื่องสีก็ไม่แพ้หยกมณีเลยนะคะเนี่ยแต่กลิ่นมันแตกต่างกันจริงๆเลยนะคะเนี่ยหยกมณีหอม
ระวังระวัง
ใช่
หอม
เพราะใบเตยมันจะหอมกว่าบีทรูท
โอเค เตรียมไปปั้นได้
เย้
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป
อ้าวเลยค่ะไปเลยค่ะยกไปเลยลูก
ไปเลยค่ะมา
เรียบร้อยแล้ว
ไปปั้นไปปั้นไปปั้น อุ้ยระวังร่วง
เสร็จแล้ว
เรามาปั้นขนมกันแล้วเดี๋ยวจะได้ทานกันเลยนะคะขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็
ดีเลยค่ะ
ต้องตักขึ้นมา
ตักขึ้นมา ค่ะเราก็ปั้นพร้อมกับมะพร้าวมันจะได้ไม่ติดมือมะพร้าวมันจะช่วยไม่ติดมือมากนะคะชอบมากชอบน้อยชอบน้อยก็ใส่นิดเดียว
แล้วถ้าสมมติว่าคนไม่ชอบทานมะพร้าวนะคะแต่ว่าอยากกินหยกมณีเนี่ย แบบไม่ใส่มะพร้าวได้ไหมคะ
ตักทานได้เลยลูกตักขึ้นมานะคะแล้วก็ปั้นเลย คำใหญ่คำเล็กคำพอประมาณให้พอดีคำนะคะ
ว้า สวยใช้เอาอันนี้
อ่าโอเคกำลังดี
อย่างนี้พอได้ไหมคะ
ได้ค่ะชอบมะพร้าวเยอะๆใช่ไหมคะ
สีทับทิมจะออกสีหวานๆนะคะ
อ่า สีหวานหวาน กับขนาดคำอะนะคะใกล้เคียงกันหน่อย อ้าวใครเป็นเจ้าของชิ้นไหนทานชิ้นนั้นด้วยนะ
ส่วนผสมขนมหยกมณี เม็ดสาคู1ถ้วยตวง น้ำตาลทราย1ถ้วยตวง น้ำใบเตย1ถ้วยตวง น้ำบีทรูทเศษ1/4ถ้วยตวง น้ำสะอาด มะพร้าวทึนทึก มะพร้าวอ่อน
เราลองชิมกันก่อนเลยดีกว่าไหมคะ
ได้ได้งั้นชิมเลยดีกว่า
อ้าวใครเลือกสีอะไรคะ
ขอสี
ค่ะสีเขียวแล้วกันค่ะ
ทับทิม
คุณแม่ลองชิมบีทรูทดูซิอร่อยไหม
หวานหอม
อร่อยมากเลย <laughs> หอมมากเลยค่ะหวานด้วย
น้องพาวชอบใบเตยใช่ไหมคะ
ค่ะมันหวานดีหอมด้วย
ที่พวกเราได้ขนมอร่อยแล้วก็หน้าตาน่ากินสวยงามแบบนี้เนี่ยนะคะก็เพราะน้องพราวน้องไม้แล้วก็คุณแม่ที่ร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์ขนมไทยของเราเอาไว้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาสอนพวกเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้พี่ๆจะรีบไปไหนกันหรือเปล่าคะ
อันแน่ น้องๆจะชวนพี่ๆไปเที่ยวที่ไหนเหรอคะ
พอดีหนูนัดนะพิมพ์ไว้ค่ะจะมาทำของเล่นกันพี่ๆไปทำด้วยกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
นี่เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดีกว่าไหม
โห
อ๋อได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเราช่วยคุณแม่เก็บของก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวคุณแม่จะเหนื่อยเอา
ลืมเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไปกันเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่เก็บเองค่ะ
โอ้
ไปได้เลยค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราลาแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะงั้นเดี๋ยวน้องๆนำทางไปเลยค่ะเดี๋ยวพี่เฟย์กับหนูสะกดรอยตามเองค่ะได้
ย ไปเลยค่ะ ได้ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องพิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูพาพี่ๆเขามาทำของเล่นกับเราด้วยค่ะ
นะคะ
พี่ๆคะนี่นะคะน้องฟองเบียร์ค่ะ
น้องฟองเบียร์สวัสดี
สวัสดีค่ะน้องฟอง
สวัสดีค่ะ
จะมาช่วยเราทำของเล่นนะคะ
เบีย
แล้วน้องๆรู้จักของเล่นพื้นบ้านอะไรบ้างคะ
ก็
รู้อันนี้คือคอปเตอร์ไม้ไผ่ค่ะ
ใช่
แล้วก็อันนี้ป๋องแปง
อ้าว
แล้วอันนี้หนูไม่จำไม่ถนัดอะค่ะมันคืออะไรอะคะ
ลูกโยน
อ๋อชื่อลูกโยน
ทำจากกระดาษ
ลูกโยน
อันนี้ก็คือจักรจั่น
ที่มันชื่อเพราะ
นี่มาดูตรงนี้แล้ว
ที่มันชื่อจักรจั่นเพราะว่ามันเสียงเหมือนจักรจั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูก
เก็บก่อนเก็บก่อน
แล้ว ทำยังไงอะคะมันถึงมีเสียงเหมือนจักรจั่น
งั้นน้องๆลองทำดูไหมคะ
ค่ะแล้วดินเราต้องแกะ
ก็เอาดินเหนียวขึ้นมาประมาณนี้
ประมาณ
ทำให้มันเป็นรูป
ไม่ เยอะ
อ่ะ
นี้นี่
มาก
ไหนดูซิโอเคยัง
แล้วก็เราก็ใส่บล็อกตรงเนี้ย
ไม่ช่วยกันดิ พื้นที่เหลือแล้วก็
พอค่ะลูกพอค่ะ
ใส่ให้พอดีตรงกลางใช่ไหม
แล้วก็ปั้นให้เป็นยาวๆอันนี้ลองทำ
อ๋อ เนี่ยมันเหลือค่ะ ทำอย่า
อันนี้
ได้แล้วของเราได้แล้ว
เดี๋ยวอันนี้ไว้กลิ้งอันนี้เดี๋ยวเรากลิ้งบนกระดานมันจะได้เกลี้ยง
ขึงไปเรื่อยๆค่ะ
พอไหม
แล้วก็ต้องแกนที่มันสกปรกออกก่อน
อย่างนี้เหรอ
นั่นแหละค่ะแล้วพี่ก็เคาะ
เคาะ
บิดสิลูกเบียร์
โอ้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝีมือ
เดี๋ยวเราไปตากให้มันแห้ง
ถ้าเราตากให้แห้งแล้วกว่าเราจะได้นี่ก็อีกนานเลยอะสิคะ
แต่ว่าป้าพินเขาทำมาเตรียมมาให้แล้วค่ะ เราจะได้ไม่ต้องรอ
อ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าจะต้องรอ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะลูก
งั้นเราหยิบไปคนละอันเลยดีกว่านะคะใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
ไปล้างมือกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีค่ะ
เอ้ย
ป้าไปล้างก่อน
แล้วเลย
มาล้างมือเร็วมาเดี๋ยวจะล้างให้เดี๋ยว เลอะดัง
เสร็จแล้วเราแห้งแล้วนะคะลูกก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ ใช้กระดาษแข็งเราที่เหลือใช้นี่นะคะก็มาตัดเป็นวงกลมให้ได้เท่ากับตรงเนี้ยเพื่อที่เราจะมาปิดด้านหนึ่งแล้วเรา
นี่เลย
ทำกันเลยดีกว่า
ได้
แล้วก็จะมีกาว
เอาเลยค่ะ
ติด
คนละหนึ่งชิ้นนะคะ
มา ไหนของปุ้ยอยู่ไหน
ฟองเบียร์
อย่าเดี๋ยวมันต้องติดลงไปด้านนี้ไงก็ต้องแท็กกับด้านนี้
ฟองเบียร์สอนพี่เขาทา นี่ไงลูก เห็นไหมมันจะมี
จับ
พอไหมคะ
มือเปื้อนไหม
พอแล้วค่ะเราเยอะไปไหมคะ
กาวเยอะไปค่ะลูก
เดี๋ยว
คุณป้าคะ
แค่นี้นะคะ
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าสมัยก่อนไม่มีกาวแล้วเราจะใช้
ก็ใช้แป้งมัน
เปื้อนถอดเช็ดหน่อย
แล้วก็เอามากวนเขาเรียกว่าเป็นแป้งเปียก
เจ๊พาคนทำ
แป้งมันที่พวกเราเอามาทำขนมไทยกันนะเหรอคะ
แต่แน่นๆหน่อยนะคะถึงเวลาเรา
ใช่ค่ะลูก
อ๋อ
เหวี่ยงมันจะหลุด
เสร็จหรือยังคะลูก
เสร็จแล้วค่
เสร็จแล้วค่
เสร็จแล้วขั้
ะ
ะ
นตอนต่อไปเราจะมาตกแต่งให้มันสวยงาม
ต้องให้กาวแห้งก่อนเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่ากระดาษแก้วเราก็ทากาวที่ดิน
อุ้ยทำพอ
เอาทุกสีเลยได้ไหมคะ
หรือว่าจะเป็นแบบนี้คาบดีที่เป็นแต่งสี เอากระดาษแก้วเป็นสีเดียวดีกว่าไหม
พี่เฟย์วางเลย วางเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่คะข้างบนเหลือที่น้อยๆนะคะแต่ข้างล่างเหลือไว้เยอะๆเพราะว่ามันจะเก็บเข้าไว้ตรงนี้
คะ
พับให้น้องพับให้น้องค่ะ
ไหนกดเข้าไป
น้องไม้พับเข้าค่ะลูกใช่ใช่พับเอามือใช่เราก็จะเอาไปคาบตกแต่งให้สวยงาม
นี่ เป็นไง นี่ครับ
สีอะไรเอ่ยอ่ะเลือกสี
สีชมพู
อ๋อค่ะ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 สีชมพู
เขาขอสีชมพู
สีอะไรคะชมพ
เดี๋ยวูที่ทำเลย นี่ไงคะเรากลับมาแล้ว
ใช่เดี๋ยวรอพี่ๆเขาแต่งจักรจันทร์ก่อน
นี่
อ๋อ เสร็จแล้วรอใครอยู่เสร็จกันหรือยังเสร็จแล้วเดี๋ยวมีขั้นตอนต่อไปอีก
โอ้ ต้องเจาะอีกใช่ไหมคะ
ใช่ต่อไปนี้จะรู้แล้วว่าเสียงเกิดมาจากเพราะอะไร เสร็จแล้วเนาะทุกคนแต่งตกแต่งจักรจันทร์เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
จะมาทำ ให้มันที่มันเกิดเสียง
มีเสียง
นี่คืออะไรเอ่ย
สารส้ม
ไม่ใช่
ยางสนค่ะลูกต่อไปเนาะเราก็จะเอายางสนเนี่ย
ยางสน
ไปตั้งไฟแล้วก็ใช้ไม้ไผ่จุ่มพอเสร็จแล้วมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้
ใช่ที่ทำให้เกิดเสียงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะลูก ตรงเนี้ยเสียดสีกัน อ่ะลองฟัง อ่ะลองอ่ะทดสอบ
นุ่ม ก็จริงจะเป็นเสียง ได้ยินเสียงไหม ไม่ยินเพราะว่านี่ไง
เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ
เพราะยางสนนี่เอง
ตัวจักจั่นที่เราทำเสร็จแล้ว เราก็จะมาเจาะรูบนนี้ตรงด้านที่เราปิดกระดาษไว้
ค่ะ
เนาะ
จะ
นี่เนาะคนก็จะเจาะรู นี่แล้วเราก็ใช้ ไม้ไผ่กับยางสนที่เราผูกไว้แล้วเนี่ยร้อยเชือกเข้าไป
อย่างเงี้ยค่ะ
ร้อยเชือกเข้าไป
ร้อยเข้าไปที่หัวแล้วเราก็จะผูกมาผูกให้ดูก่อนอย่างนี้
เราจะ เอาไม้อันนี้ออกยังไงอะคะ
เอาออกสิคะลูกเอาออก
ตัด
ตัดอ่ะ ลองผูกเอง
เสร็จแล้ว
ลอง ตัดที่
เสียงนะคะ
อย่างนี้นี่จักรจันทร์ประมาณสัก20กว่าตัว
ติดกัน ใช่
มาลองแกว่งพร้อมกัน1 2 3ต้องทำหน้าเหมือนจักรจันทร์ด้วย พี่เคยเห็นจักรจันทร์เหรอคะ
อ่ะคราวนี้รู้หรือยังว่าทำไมเสียงถึงได้ดังขนาดนี้
อ้าว ก็คือเสียงที่ได้เนี่ยนะคะก็เพราะว่าเชือก
ไปเสียดสีกับยางสนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนักนะคะแล้วก็ถ้ามีแค่นี้เสียงมันก็จะดังแค่นี้
ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็ขยายเสียงให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเหนียว
เพราะว่าทำหน้าที่เป็นตัวถ่วงน้ำหนัก
ของเล่นโบราณนี้ทำได้ง่ายนะคะ แถมยังมีกลไกที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยภูมิปัญญาของไทยนี่สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มีน้องปั้นเล่นเพลินเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วน้องปั้นก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองทำของเล่นโบราณแบบนี้ดูบ้างนะคะ เพราะว่าของเล่นโบราณแบบนี้เนี่ยทำเองได้แล้วยังสนุกอีกด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอบคุณนะพิมพ์มากๆเลยนะคะเพราะว่า
ใช่ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราสนุกกันมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องพราวล่ะคะเป็นยังไงบ้างที่พวกพี่ๆได้มาหากันถึงบ้านเลย
ก็สนุกและก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่พี่ๆได้มาตามที่จดหมายที่หนูเขียนไปนะคะ และหนูก็ได้ความรู้มากมายได้ประดิษฐ์ของเล่นโบราณด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วน้องไมค์อะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ทั้งทำขนมได้ทั้งทำของเล่นได้อะไรกลับไปบ้างคะ
วันนี้หนูสนุกมากเลยค่ะ ได้ทำขนมหยกมณี แล้วก็ได้ทำของเล่น อย่างจักจั่นนะคะ
แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีขนมจะแนะนำพวกเราอย่างน้องพราวแล้วก็น้องไม้นะคะ ก็สามารถเขียนจดหมายมาได้ในหัวข้อขนมไทยบ้านฉันตามที่อยู่นี้ได้เลยค่ะ
กติกาง่ายๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจมาร่วมสนุกกับทางรายการ ติดต่อมาได้เลยที่รายการขนมไทยอะไรเอ่ยไทย PBS 145 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 หรือทางอีเมลขนมไทย @thaipbs.or.th และชมรายการย้อนหลัง พร้อมติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.thaipbs.or.th/ขนมไทย และทาง Facebook ของเรานะครับ ชื่อว่า Khanomthai Thaipbs ครับ
วันนี้นะคะ รายการขนมไทยอะไรเอ่ยก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จักรจันทร์อ่อนแรง โอ๊ย
ปีเนาะ
อ่อนแรง
เออ
ขนมไทยอะไรเอ่ย